มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ กรอบพระที่เราไปเลี่ยมมาเนี่ยเราก็เลี่ยมจากร้านทอง แต่ทำไมทำไมพอใช้งานไปได้สักพักหนึ่งปรากฏว่าสีของกรอบเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้ห้างทองเหลี่ยงเฮงของเรานะคะ มีคำตอบพร้อมวิธีแก้ไขมาฝากกันค่ะ ลองไปชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อั๋นนะคะ
เต้นะครับผม
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับกรอบพระนั่นเองนะคะ
ใช่
ก็ตอนนี้นะคะมันก็จะมีกรณีเกี่ยวกับว่าเวลาลูกค้าตกใจเข้ามาปรึกษาเรานะคะ ที่ว่าเอ้ยกรอบพระ
เลี่ยมพระไปแล้วก็ใส่ไปทำไมออกแดงๆ
ใช่ ใช่
ทองหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วนะคะ บางทีลูกค้าก็อาจจะไปเลี่ยมมาจากที่ต่างๆ หรือเลี่ยมจากร้านทองเนี่ยแหละนะคะ แต่ปรากฏว่าเจอปัญหาว่าสีกรอบ เอ่อ กรอบพระเนี่ยใส่ไปได้สักพักสีไม่เหมือนเดิมนะคะ จะบอกว่า เอ่อ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ สาเหตุของมันเนี่ยก็สามารถเกิดได้จากอะไรบ้างคะคุณเต้
ก็มีพวกเหงื่อคนเราเนี่ยแหละ แล้วก็พวกน้ำหอม โลชั่นที่เราใช้ทุกวันอย่างเงี้ยครับ
ใช
วันนี้เราก็มีตัวอย่างมาให้ดูเนาะว่าหน้าตาเวลามันแบบกรอบพระที่ใส่ไปแล้วออกแดงๆเนี่ยจะมีลักษณะยังไงอันนี้เลยครั่บ
่ ใช เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่า
ตรงขอบๆเนาะเนี่ยเราจะเห็นอยู่
ใช่แล้ว ตรงขอบนะคะ ถ้าลองสังเกตดีๆนะคะ มันจะเห็นเป็นแบบสี เอ่อ ขาวๆ เหลือบๆนะคะ บางทีมองก็จะเป็นสีแดงหน่อยๆ ออกลุ้งๆด้วย เนาะ คือดูแล้วก็น่าตกใจแหละนะ
<laughs>
ว่าเอ้ยมันเป็นทองแท้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมีวิธีแก้ไขมาฝากกันด้วยนะคะ
อ่า
ก็เดี๋ยวลองไปชมกันเลยง่ายมากๆ ทุกคนสามารถทำกันเองได้ที่บ้านเลยนะคะ อุปกรณ์ก็ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ลองไปชมกันเลยนะคะ
ครับผม
นี่นะคะ ขั้นตอนของการที่จะแก้ไขนะคะ เวลาที่กรอบพระของเราเปลี่ยนสีไปนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็จะเป็นแค่ยางลบดินสอธรรมดานี่เองนะคะ ท่านใดมีลูกก็ไปขอยืมของลูกมาใช้ก่อนก็ได้นะคะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองลองเริ่มทำกันเลยค่ะ
วิธีง่ายๆก็แค่ลบเหมือนลบดินสอธรรมดาเนี่ยครับ นะ
ค่อยๆลบไปตรงส่วนที่มันรู้สึกว่าเปลี่ยนสีไปอะนะคะ ค่อยๆลบไปเรื่อยๆนี่นะคะ
อ่าเห็นตรง
เริ่มดีขึ้น ลบไปเรื่อยๆเลย ยังลบธรรมดาเนี่ยนะคะ ค่อยๆลบ
นี่นะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหม เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจน ส่วนที่ลบออกไปก็เหลือง ตรงนี้ยังแดงอยู่เลยเนาะ
ใช่ เริ่มเห็นความแตกต่างนะคะ ระหว่างด้านข้างกับด้านล่างนะคะ ด้านข้างก็คือเราลบออกไปแล้วเนาะ แต่ด้านล่างก็ยังแบบเป็นสีๆอยู่จ้ะ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราลองมาลบด้านล่างให้เห็นเห็นกันเลยเนาะ
โอเค นี่นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเราลบให้ดูเลยเนาะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็สามารถทำเองได้เลยที่บ้าน
นี่
อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เหลืองเงาสว่างขึ้นแล้วนะคะ
อืม
นี่ เริ่มดูดีเริ่มหล่อขึ้นแล้วนะคะ ตัวกรอบ
อ่ะลองมาดูข้างๆต่อ
อ่า ตรงนี้ด้านข้าง ยังมีความแดงๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเราลบต่อ นะคะ ลบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
มันจะเหลืองขึ้นแล้วก็เงาขึ้นด้วยนะ
ใช่ ตรงมุมๆที่มันอยู่ในซอกอะค่ะ มันอาจจะเอาออกยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าโอเค ยางลบมันอาจจะก้อนใหญ่แล้วก็เข้าไปไม่ถึงนะคะ ก็ต้องคอยพยายามลบเข้าตรงมุมเริ่มดูดีแล้วนี่นะคะ
อืมเป็นไง
เห็นความแตกต่างชัดเจนมาก นี่
อ่ะโอ้โหหนักเลย
อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เห็นเป็นสีลุ้งเลยค่ะ
<laughs>
ลุ้งมาเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลบเลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นยังไงดีขึ้น
นี่ ดีขึ้น ต่อไป
อืม เริ่มเงาสวย ปึ๊บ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 
แต่แน่เป็นไงบ้างครับ
ดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอเคแล้วก็มานี่แล้วก็มาลบส่วนที่เหลือเนาะ
ใช่แล้ว
ข้างนี้ไม่ยังไม่ได้ลบออกแดงๆนิดนึง
ใช่ ยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือเราก็จะเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะคือจะลบส่วนที่เหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะคะ
โอเค
ด้านรอบ ออกไปให้หมดเลย ขอบทางขวา
โอเค เดี๋ยวเราปัด
นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาภาพมาเทียบกันให้ดูนะคะ ระหว่างก่อนและหลังนะคะ ที่จะทำการแก้ไขกรอบนะคะ ให้สีเป็นเหมือนเดิมเนาะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการแก้ไขกรอบพระที่สีเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวเราโชว์ ภาพคลิปวิดีโอตัวอย่างเนาะ หลังจากที่เราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วสักนิดนึงนี่เลย ดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ข้างล่างก็ดูดี
ใช่ จากตอนแรกที่แบบมาเป็นสีรุ้งเนาะ นี่นี่
นี่ข้างๆ โอ้โห
ข้างๆที่ตอนแรกแบบเป็นทางยาวเลย นี่ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
แต่คราวนี้มันตรงซอกๆเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงเนาะ เพราะว่าบางทีอยากลบมันลบไม่ถึง
ใช่ เพราะบางทีมาเป็นก้อนใหญ่นะ ที่เราไปขโมยลูกมา มันเป็นก้อนใหญ่ เราจะไปตัดของลูกก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการเข้าซอกมุมนะคะ แต่ว่าลบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะออกทั้งหมดเองนะคะ
ใช่ครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนเลยนะคะ มันเป็นแค่เพียงทริคง่ายๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ แล้วก็รอบต่อๆไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีทริคอะไรดีๆนะคะ เกี่ยวกับทองคำนะคะ เราก็จะเอามาฝากกันอีกเนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน
ครับผม
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ